เรื่องเล่าจากถิรชัย
เป็นเรื่องที่แปลกของศาลสหรัฐนี่มีเพิ่งมีการตัดสินคดีผมว่าคนที่จบนิติศาสตร์มาอย่างคุณสุเทพ
ฮะ
หรือท่านผู้พิพากษาหลายท่านที่ฟังรายการนี้เป็นแฟนรายการของเรา อาจจะ อาจจะยังเคยได้ยินหรือไม่อย่างไรนะ
อืม
เอ่อ ตัดสินคดีฆ่าผู้อื่นด้วยวาจาครับ
อืม
ฆ่าผู้อื่นด้วยวาจาอืม
อธิบายนิดหนึ่งครับอืม
ลงโทษแล้วฮะ
อืม
นับเป็นบรรทัดฐานใหม่ศาลสหรัฐตัดสินให้นักศึกษาสาวสัญชาติเกาหลีใต้จำคุกในข้อหาส่งข้อความไปบอกให้แฟนหนุ่ม
ฆ่าตัวตายซะ
ให้ไปตายซะ
อืมให้ไปตายซะ
เออแล้วเขาก็ฆ่าตัวตายจริงๆอ่ะ
หาเขาแค่ประชด
อืม ไอ้ตรงนั้นก็จงจีถ้าสมมติว่าเอาจากนั้นมันก็จบกันไปถูกไหมล่ะ
อืม
อืม
แต่ปรากฏว่าศาลไม่ยอม เพราะว่าโลกของเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เวลาเขียนมันอยู่ในไลน์อยู่ใน Facebook มันอยู่ในอะไรก็เขียนมันก็เขียนคำว่า you go
อืม
you go f kill yourself เขาเขียนอย่างนี้เลยนะ
อืม
เออเขียนไปถึง ก็เป็นแฟนกันนะ
อืม
ก็ปรากฏว่าคนที่ได้รับนี่อินยังยูนี่นักศึกษาวิทยาลัยบอสตันนี่ ต้อง คือไม่ไออินยังยูนี่เป็นคนเขียนแต่ว่าแฟนหนุ่มของเธอที่ได้รับเนี่ย
อืม
คืออุทาล่าเนี่ย
อืม
พอหลังจากได้รับเรื่องนี้แล้วจากจากอุนยังยูเนี่ยปุ๊บเนี่ยกระโดดลงจากหลังคาลงจอดรถเลยครับ ฆ่าตัวตาย นะฮะซึ่งหมายถึงว่า มันจะเทือนใจตรงที่ว่าอีกอีกสักชั่วโมงกว่าๆนี่ เขาก็กำลังจะจบปริญญาจบ การศึกษาโดยสมบูรณ์แบบแล้ว
อืม
อ่านี่ก็เป็นเรื่องราวของ อ่าความแปลกที่นำมาเล่ากันปิดท้าย ว่าเดี๋ยวนี้ ถ้ายังไม่เคยได้ยินจะได้ยินจ้ะ
อืมฮึ
ฆ่าด้วยคำพูดนะ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณยุทธพงศ์เนี่ยคุณห้ามนะ
อะไรฮะ
ห้ามไปอะไรหรือว่าไปทำอะไร หรือพวกเราคนฟังท่านผู้ฟังเอออย่าไปไล่คนอื่นไปตายซะอย่างนี้นะ
โอ้ โห
เดี๋ยวคุณจะมีเรื่องนะ
โดนนะ
เดี๋ยวคุณจะมีเรื่องนะผมเนี่ย
อืม
เออ
บอกเออบอกว่าคุณยุทธพงศ์เป็นคนพูดกับผมให้ผมไปตายซะเนี่ยเออผมก็เลยไปฆ่าตัวตายมันจะยุ่งนะอ่ะ
โอ้โห
นะครับก็ฝากเอาไว้ในวันนี้นะก็เป็นคืออย่าไปคิดจริงจังแต่ว่ามันเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่เกิดขึ้นในวงการกฎหมายของศาลสูงสหรัฐนะครับก็เล่าสู่กันฟัง
ใช่
เรื่องเล่าจากถิรชัย